ไต้ฝุ่นลูกใหม่กำลังจะก่อตัวขึ้นอีกแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันแถลงว่าหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลฟิลิปปินส์อาจก่อตัวเป็นไต้ฝุ่นอย่างเร็วที่สุด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เป็นพายุไต้ฝุ่นลูกที่ สิบเอ็ด ชื่อปายลู่จะพัดเข้าไต้หวันหรือไม่ต้องรอจับตาดูต่อไป
有比较多的资料有慢慢往台湾这边呃接近这种修正的趋势，但是因为不确定性还是蛮大的哦，我们建议还需要一天到两天这样的时间来观察跟研判。
กรมอุตุนิยมวิทยาแถลงว่าสภาพแวดล้อมบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอาจทำให้ไต้ฝุ่นไม่ก่อตัวเร็วนัก ดังนั้นคาดว่าเมื่อก่อตัวเป็นไต้ฝุ่นแล้วน่าจะเป็นไต้ฝุ่นระดับเบาและพัดผ่านไต้หวัน ขณะที่แต่ละประเทศพยากรณ์ต่างกัน
如果是往西走的话，那它大概礼拜六就会登陆到台湾，这是目前往西走的这个情境。如果往北走就，就影响到日本，对台湾影响几率应该不是很大。
ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาเผยว่าเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้อยู่ใกล้ไต้หวันมาก มีโอกาสที่จะกระทบไต้หวันโดยตรง และอาจต้องประกาศเตือนภัยทางบก หลังก่อตัวเป็นพายุไต้ฝุ่นเกือบจะทันทีที่ประชุมครม.ของไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมมีมติขยายมาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าหน้าด่าน หรือวีซ่าออนอะไรวัลให้กับ สิบเก้า ประเทศและเขตเศรษฐกิจออกไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามมาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าหน้าด่านเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทย เริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประสบผลสำเร็จอย่างมาก ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเยือนประเทศไทยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เพื่อสนับสนุนให้กระแสความร้อนแรงนี้ลากยาวไปจนถึงช่วงตรุษจีนและเทศกาลสงกรานต์ปีหน้า จึงขยายเวลาออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนปีหน้าอย่างไรก็ตามที่ประชุมครม.ไม่เห็นชอบตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอให้ยกเว้นการตรวจลงตราหรือวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวจีนและอินเดียเป็นเวลาหนึ่งปี เนื่องจากคำนึงถึงเรื่องความมั่นคงของประเทศกระทรวงมหาดไทยไต้หวันมีแผนเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเกิดกระแสขัดแย้งกันว่าต้องมีรูปธงชาติหรือไม่ แต่บัตรรุ่นใหม่ที่เพิ่งเผยโฉมออกมานี้มีทั้งรูปธงชาติและชื่อประเทศสาธารณรัฐจีนด้วย
整个数位身份证的推动，我们会持续的推动。那相关的细节，我们会等明天行政院院会经过院会确认之后，我们会对外来做说明。
คาดการณ์ว่าบัตรประชาชนดิจิทัลรุ่นใหม่จะเริ่มออกได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ต้นทุนของบัตรแต่ละใบไม่ถึง สองร้อย เหรียญไต้หวัน ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เจ้าของบัตรสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เป็นบัตรประกันสุขภาพและใบขับขี่รวมอยู่ในบัตรใบเดียวกันหรือไม่ ซึ่งเทียบกับบัตรที่ใช้อยู่ในปัจจุบันที่จะปรากฏชื่อแท้รูปถ่าย หมายเลขบัตรและสถานภาพสมรส นับว่าบัตรรุ่นใหม่นี้ช่วยป้องกันข้อมูลส่วนตัวรั่วไหลได้ดีกว่า อีกทั้งยังมีเทคนิคป้องกันการปลอมแปลงถึง ยี่สิบ ชนิด
有关数位身份证案哦，在明天的院会是否会排入议程，进入正式的讨论，目前还不确定，因为议程未定。
บัตรรุ่นใหม่มีฟังก์ชันใช้งาน แปด รายการ อาทิการแยกสถานะของบุคคลในโลกเสมือน หรือลายเซ็นดิจิทัล เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการใช้บริการต่างๆผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งการอ่านหรือใช้ข้อมูลต่างๆนั้นต้องได้รับความเห็นชอบจากเจ้าของบัตรก่อน ชายไต้หวันวัย สามสิบ กว่าปีผู้หนึ่งอาศัยอยู่ในเขตภาคเหนือ ติดเชื้อหัดจากเวียดนาม นำเชื้อหัดมาแพร่ให้คนในครอบครัว ผู้โดยสารเที่ยวบินเดียวกัน และเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล สี่ คนแต่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ กรมป้องกันโรคเผยว่ามีเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลติดเชื้อเพิ่มอีก สอง คน รวมเป็น แปด คน หรือติดเชื้อจาก หนึ่ง สู่ แปด กลายเป็นผู้ป่วยที่แพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้เป็นจำนวนมาก หรือ super spreader
呃，目前整个这个接触者总共有还有一八七九人，我们会持续监测到呃九月八号为止。那呃这段时间，那国泰医院也持续在加强他们的这个管控。不过以目前呃呃整个这个防疫的节奏看起来是有办法慢慢的收敛。
ผู้ป่วยทั้งสองรายติดเชื้อในโรงพยาบาลคาเทเจเนอรัล เป็นพยาบาลและญาติคนไข้ พยาบาลหญิงที่ติดเชื้ออายุ ยี่สิบ เศษ ติดเชื้อเพราะสัมผัสผู้ป่วยที่เดินทางกลับจากเวียดนาม ขณะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ญาติผู้ป่วยอีกรายเป็นชายวัย สี่สิบ เศษ สัมผัสกับผู้ป่วยขณะที่พาญาติไปโรงพยาบาล ทั้งคู่เริ่มมีอาการป่วยในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคมตามลำดับกรมป้องกันโรคเผยว่าจนถึงขณะนี้มีผู้ป่วยรวม เก้า ราย ผู้ที่สัมผัสผู้ป่วย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ซึ่งต้องเฝ้าระวังและติดตามอาการจนถึงวันที่ แปด กันยายนนี้